ทุกคนสิ่งที่เราสร้างไว้มันได้ใช้งานจริงแล้วเว้ยบังเกอร์ที่มูลนิธิกันจอมพลังและ เอฟ ซี กันจอมพลังสร้างไว้ที่โรงพยาบาลพนมดงรักได้ใช้งานปกป้องชีวิตของคุณหมอพยาบาลและคนป่วยที่เข้ามารักษาอยู่ตอนนั้นเพราะเขมรเนี่ยวันนี้ครับปูพรมเข้ามาเนี่ยกดบิ๊กกันเข้ามาทำให้คุณหมอเนี่ยต้องเอาคนป่วยครับเข็นเข้าไปอยู่ในบังเกอร์แล้วบังเกอร์ที่เราสร้างกันไว้ทั้ง เอฟ ซี กันจอมพลังและตัวผมเนี่ยเรามีการเตรียมไฟเตรียมพัดลมเตรียมน้ำเพื่อให้สามารถรักษาคนต่อด้านในได้วันนี้มันได้ทำหน้าที่ของมันแล้วครับมันรักษาคนด้านในจริงๆโอ้โหผมเห็นแล้วแบบโคตรประทับใจแล้วทหารครับส่งภาพกับส่งข้อความมาว่าบังเกอร์ที่พี่กันทำไว้เนี่ยได้ช่วยชีวิตเพื่อนผมไว้จริงๆโหผมโคตรประทับใจทุกคนผมเอามาลงให้มันคือความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนใครที่อยากช่วยไปกับผมนะครับท่านกดติดตามไว้ท่านเห็นไหมพวกเราสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่จริงๆช่วยไปด้วยกันครับใครอยากช่วยไปกับผมท่านกดติดตามไว้กดติดตามไว้ถึงเห็นโพสต์ผมไม่ติดตามไม่เห็นนะครับกดติดตามไว้